ครับสวัสดีครับ เอ เอฟ ซี ช่างศักดิ์ ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็พามา ดูรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับก็ ดากอนไอนะครับ อีซูดากอน นะครับอีซูดากอนไอตัว อ่า เอส เอ็กซ์ นะครับนี่ตัว เอส เอ็กซ์ ครับก็ โดนชนทั้งด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ คันนี้ก็ ตัวแชสซีนะครับแชสซีงอนะครับ แชสซีงอแล้วก็รถเอียงนะครับทุกคน นี่ ขนาดรุ่นนี้แข็งๆนะครับทุกคน เพราะว่า ตัวกันชนเนาะตัวกันชนหน้านะครับตัวกันชนหน้า ก็เป็นเหล็กนะครับกันชนหน้าเป็นเหล็กแล้วก็มีกันชนเสริมหน้าอีกนะครับนี่ ยุบเข้าไปเยอะเหมือนกันนะครับ ยุบเข้าไปเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ถึงหม้อน้ำนะครับนี่หม้อน้ำ หม้อน้ำแผงแอร์นะครับยุบเข้ามาหมดเลยนะครับ โดนตัวฟรีปั๊มด้วย นะครับ ในส่วนของตัวยางแท่นเครื่องนะครับขาด นี่เพราะว่าเครื่องเอียง คันนี้เครื่องเอียงนะครับเดี๋ยวก็ ต้องทำการยกหัวนะครับ เดี๋ยวทำการยกหัวยกกระบะยกเครื่องดัดชัสซีใหม่ นะครับก็มารีวิวนะครับให้กับ เอฟ ซี ได้ดูกัน นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับหรือท่านผู้ชม ที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ รุ่นนี้ก็ อีซู ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับใช้งานดีนะครับ ใช้งานดีเยี่ยมนะครับเครื่องก็เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย เทอร์โบนะครับ แบบเครื่องก็ สี่ เจ เอ หนึ่ง นะครับทุกคน สี่ เจ เอ หนึ่ง นะครับ รหัสรถก็ ที เอฟ อาร์ ห้าสี่ เอช พี วาย ซี นะครับ แบบเกียร์ก็ เอ็ม เอส จี ห้า เค นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถรุ่นนี้ ก็ถือว่า ยังเป็นที่นิยมนะครับสำหรับกลุ่ม วัยรุ่นนะครับที่นำมา แต่งสวยแล้วก็นำมาใช้งานก็ยังถือว่าโอเคนะครับสำหรับ อีซู ดากอน หรือ อีซู ตัวนี้น่าจะเป็นสปาร์คนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรียกชื่อว่าอะไรก็หลายรุ่นนะครับหลายรุ่น นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับด้านหน้าก็ยุบเยอะนะครับเดี๋ยวด้านหน้านี้เดี๋ยวเราต้อง รื้อแล้วก็ดึงนะครับดึงตัวแผงหน้า แผงหน้านี้ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับแผงหน้าเดี๋ยวเราเคาะเอานะครับเพราะว่า มันจะได้ดูเดิมๆนะครับจะได้ดูเดิมๆนะครับ ก็มีเปลี่ยนเปลี่ยนฝากระโปรงนะครับเปลี่ยนฝากระโปรงใหม่ นะครับด้านหน้านี้ก็แตกหมดเลยก็มีหน้ากระจังนะครับไฟหน้าซ้ายขวาไฟเลี้ยวนะครับ เอ้ยไฟหรี่ตัวนี้น่าจะเป็นไฟหรี่นะครับนี่ไฟหรี่ ไฟหรี่ข้างแก้มนะครับ ในส่วนของตัวกันชนนะครับรุ่นนี้ก็จะมีอยู่ กันชนหน้าก็จะมี เอ่อ สามท่อนนะครับมีท่อนกลางนะครับแล้วก็ท่อนปลายนะครับซึ่ง เขาจะแยกแยกจากกันได้นะครับก็คือถอดแยกได้นะครับแล้วก็ตัวแผงใต้อีกต่างหากนะครับ แผงใต้ก็เป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติก รุ่นนี้ตรงนี้จะเป็นไฟ ไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับอยู่ด้วยกันนะครับ ก็รุ่นนี้ยังแข็งแรงนะครับ ถือว่าชนขนาดนี้ก็ คู่กรณีน่าจะยุบเยอะนะครับได้ข่าวว่าชนท้ายรถเก๋งนะครับชนท้ายรถเก๋งแล้วก็ โดนอัดท้ายอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมาดูด้านท้ายนะครับทุกคน ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปเท่าไหร่นะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นงานรีวิวซะส่วนใหญ่นะครับทุกคน อ่าตัวนี้ ฝาท้ายนะครับโดนฝาท้าย แผงข้างกระบะนะครับ แผงข้างกระบะอ่าตรงนี้น่าจะมุดเข้าไปเลยนะครับรถนะครับดู อ่าแหนบนะครับแหนบนี่โกงขึ้นไปด้านบนเลย นะครับ สภาพอย่างนี้ก็โอเคนะครับเดี๋ยวซ่อมมาก็สวยเหมือนเดิม นะครับ ก็โดนกระแทกด้านท้ายแล้วก็ แชสซีมันแหงนขึ้นนะครับก็ตัวกระบะเข้ามากระแทกตรง แคปอีกทีหนึ่ง นะครับ แชสซีนะครับเดี๋ยวมาดูแชสซีแชสซีน่าจะหักตรง ตรงนู้นนะครับที่ผมชี้นะครับเนี่ยน่าจะหักขึ้นข้างบน นะครับแล้วก็ แหนบนะครับนี่ แหนบตัวนี้ก็ เสียแล้วนะครับเสียหายหมดแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะเปลี่ยนอะไรเป็นชิ้นนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ยัง อะไรของเทียมน่าจะยังมีอยู่นะครับเป็นพวกแผงข้างกระบะนะครับฝาปิดท้ายนะครับแล้วก็เบ้าไฟท้าย นะครับส่วนซับในนะครับซับในกระบะเดี๋ยว เรา รื้อแล้วก็ยกแม็กไลเนอร์ออก แล้วค่อยมาดูกันนะครับว่าตัวซับในมันจะเสียหายเยอะไหม นะครับถ้ามันเสียหายไม่เยอะก็เคาะเอาได้นะครับ ดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับทุกคน อ่าฝั่งนี้ยังสวยนะครับ ฝั่งนี้ยังสวย อ่าอันนี้รถยังขับได้นะครับขับได้แต่ แต่มัน ใบพัดนะครับใบพัดมันติดกับตัวหม้อน้ำนะครับใบพัดติดกับตัวหม้อน้ำ นะครับ ก็เดี๋ยวรอรื้อนะครับทุกคน เดี๋ยวรอให้ ช่างโฟมรื้อนะครับหรือดูความเสียหายนะครับว่า มีอะไรเสียหายบ้างนะครับสำหรับรถรุ่นเก่าๆอย่างนี้นะครับถ้ายกขึ้นมาก็ต้อง อย่างน้อยๆนะครับก็ต้องเปลี่ยนลูกยางหัวเก๋งนะครับยางหัวเก๋ง แล้วก็ ยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์นะครับถ้ามีโอกาสยกแล้วก็ต้องไล่เปลี่ยนหมดเลยนะครับเพราะว่า ถ้าไม่เปลี่ยนเดี๋ยว เวลาซ่อมเสร็จ เดี๋ยวรถมันจะสั่นมันจะกระพือนะครับพวกยางหัวเก๋งพวกน็อตพวกนี้น่าจะสึกหมดแล้วนะครับพวกบูทพวกอะไร นะครับแล้วก็พวก ลูกยางรองกระบะนะครับยางรองกระบะก็น่าจะ ก็น่าจะได้ไล่เปลี่ยนใหม่นะครับพวกยางรองกระบะต่างๆนะครับที่มันสึกนะครับเพราะว่า รถเก่าแล้วนะครับยกออกมาก็ต้อง ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ พวกยางหูแหนบต่างๆนะครับช่วงล่างนะครับต้อง ไล่เช็คให้ดีเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทำไปมัน รถมันจะได้โอเคนะครับไม่มีโอกาสนะครับที่จะ มา ถ้ารถไม่โดนชนนะครับไม่มีโอกาสที่จะมานั่งเปลี่ยนลูกยางหัวเก๋ง ไล่เปลี่ยนน็อตเปลี่ยนอะไรนะครับที่มันขาดแล้วก็ที่มันเสียหายนะครับ ก็ถือว่าทำให้ดีไปเลยนะครับสำหรับคันนี้ซ่อมเป็นเงินสดนะครับ คันนี้รถเงินสดนะครับไม่มีประกัน นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวรอรื้อนะครับเดี๋ยวรอรื้อนะครับพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ช่างศักดิ์ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างสักชาแนลด้วยนะครับ วันนี้ก็มารีวิว อีซูซุ ให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับรุ่นยอดนิยมในสมัยนั้นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ช่างศักดิ์ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ